เฮ้ย อายกใจไปน้ำกันในรอบนี้กันละกันเด้อจ้าเด้อ ให้ด้วยเสียงแค้นเจ้าเจ้าให้ด้วยเสียงพินเฮาเฮาเพราะว่าเด็กน้อยผู้ว่าผู้สาวผู้แก่เท่าแก่แม่มาก็ต้องอย่ามาโยกย้ายมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักคนอยู่ในสายเลือดเรียบไหมจ้า อีสานบ้านเฮาก็ยังกะจางหมอลำมือพาบ้านสกัดปีใหม่กันบ่ทันบังไฟกะจาง หมอลำให้แต่ว่าโตคำไกไปสองฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ได้เวลาเราคนพาไปจำมาเต้นอาหารผู้ใดบอกมาเช็คอินยาจะทินบอกมาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งดูความมันแจ้งสถานอยู่ในเฟซบุ๊ก ดูเอาหายบ้านใดเรามีงานจะไปเจอนั่นเป็นสถานอยู่บ้านจะว่าไปสูงลุกขึ้นมาหามองแสงไฟสักนั้นเป็นขึ้นฟ้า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 สิพาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนชวนกันไปเที่ยวงาน ชวนกันไปเต้นอยู่หน้า อีสานบ้านเฮางั้นยังกะจางหมอลำกันบุญพาบ้านกันปีใหม่กันพอแทนบังไฟกะจางหมอลำให้แต่ว่าโตคำกันไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะวันอีกรอบจ้า บันไดส่งไฟแบบแบบบันไดส่งไฟแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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  ได้เวลาลงคนพาไปจำมาเป็นอาหารผู้ใดบ่มาเช็คอินอยากจะถึงบ่มาเท่างานได้แค่เบิ่งดูความมันแจ้งสถานอยู่ในเฟซบุ๊ก เฮ้ย อีสานบ้านเฮางั้นยังกะจางหมอลำในบุญพาบ้านสกันปีใหม่กันพอดกันฟังไปกะจาง หมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะวันเป็นตะวันก็กินกันเนี่ย บันไดส่งไฟแบบแบบเฮ้บันไดส่งไฟแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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  ได้เวลารวมพลพาประจำมาเป็นอาหารผู้ใดบ่มาเช็คอินญาติเจ้าที่บ่มาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งดูความมันแจ้งสถานอยู่ในเฟซบุ๊กดูเอาหาดบ้านใดเรามีงานจะไปเจอนั่นเป็นสถานอยู่บ้านจะมาเป็นสูงลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องนั้นมันขึ้นฟ้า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 สิพาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนชวนกันไปเที่ยวงาน ชวนกันไปเต้นอยู่หน้า อีสาน บ้านเฮาและยังกระจางหมอลำกันบุญพากันกันปีให้กันบวชกันบุญบังเลยกระจางหมอลำให้แต่ว่าโตคำกันเห็นไฟสฟ้าสิตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่งไฟแบบแบบเฮ้บ้านใดส่งไฟแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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  เสียงปรบมือสวยๆอีกรอบกันแล้วกันจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
แวบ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 ไปแวบมาแวบมาแวบไป ห้องเพลงซูเมอร์ถือฝนถือแดดซูเมอร์
มันก็เลยไหล
นะครับออกงานซูเมอร์ เอาคือเบิ้งครับเทแม่ปันซองพระแต่ไม่เคยพอบอก เรียนได้เสียเอาแวนมา อันไหนก็แม่ คือได้ลูกสาวงามแถวนี้
ขอบคุณค่ะ
ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่วะลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่วะ พ่อโจก็รอวะ เฮ้ยมันหลักฐาน
ลูกไม่เอกมาหน่อยเอก
หลักฐานชัดเจน
โอ้ย
ไม่งี้หน่อยสะดอก
แม่จ้า
เมื่อนี้พระเอกพระที่ใส่สุดเพชรขึ้นห้านเด้
ขอบคุณค่ะ
เออ
เฮ็ดหยังก่อว่าหันนะ ฮะ
ฮะ
เฮ็ดหยังอ่ะ
มาหันโอ้ย
เฮ็ดหยังอ่ะ
พ่อเล่นบักจำ
บอลาแต่งโตอยู่ลาเบิ่งไล่สดอยู่พี่น้องเอ้ย
พ่อเล่นบักจำจี้ซื้อๆดอก
จำจี้หยังอ่ะ ฮะ เอาถามนี่ถามต้อนหน้าประชาชนสีเกตเนี่ย เฮ็ดหยังอ่ะ
ฮะ
พ่อเฮ็ดหยัง
พ่อหยอกผู้สาวซื้อๆดอกลูก
ผู้สาวอ่ะโอ้ย หักหลาย
ครับขอบคุณหลายๆครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงส่งเสียง ขอบคุณมากมายครับถือว่ามีศิลปินศรีสะเกษนะครับแล้วก็ตอนนี้ กับซิงเกิลใหม่ตอนนี้ยังติดหนึ่งมาแรงในประเทศไทยนะครับ YouTube มีเป็นล้านๆช่องนะครับตอนนี้ขอบคุณทุกแชร์ทุกเชียร์ทุกกำลังใจกับซิงเกิลใหม่ผลงานเพลงนี้ครับ1วัน2,200,000วิว3วัน
หัวใจล้นคือพอแต่คนเคยหายแรงใจ
ขอเสียงศรีสะเกษผู้มักมวนนะ
ลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจนอกจุดสั่นลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจนอกจุดสั่นสายลมเบิร์นวันเวิร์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 นน้ำสวัสดีเรื่องงานวันนี้ไอ้บ่ทิ้งใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้องน้องกระสำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสำนีหน้ากับพ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่พอเป็นยังศาสนาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหาวอนบอกคือตัวลากไอจังมักไอจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนกับเขายังไงจ๊ะ เศร้าลำขึ้นเมื่อบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แรงไหวบ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยและน้องคอยลาอยู่ไอ้ขึ้นมาอยู่เรื่องใจให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายว่าไงเนอลาลืมอายป่าเฮามาหัวเกศสีสะเกตบ้านน้องมาห่างบ่ได้ลางแม่นหากชายตายเป็นพี่น้องกาสิหาตายเป็นหมาน้องกาสิคนเพียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมามาอย่าพังลองเป็นหัวลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนห้องใจให้คืนโหให้คืนห้อง
หยิบยื่นผลงานเพลงจากค่ายเพลงแสงทองฟินแลนด์ บั้งไฟแสน
พาพี่น้องไปเบิ่งบั้งไฟแสนน้ำกันสะก่อนนะจ๊ะ